หนึ่งในร้อยครับคุณผู้ชม Vios Gen สอง สภาพโคตรสวยครับนี่คุณผู้ชมหัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยนะครับนี่น็อตแก้มน็อตคานนะเดิมๆหมดเลยนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลย เจ้าของเดิมดูแลดีมากคุณผู้ชมครับเป็นรถบ้านแท้มือเดียวนะ เจ้าของเดิมเนี่ยซื้อสดมาจากป้ายแดงเลยคุณผู้ชมไมล์สี่หมื่นสี่พันโลนะฟังใครฟังก็ว่ากอนะครับแต่อยากรู้ใช่ไหมของแท้ไม่แท้เดี๋ยวคลิปนี้ผมพาคุณผู้ชมไปดูนะครับดูกันผ่านคลิปนี้ได้เลยผมรีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิมรอบคันนะครับสภาพเป็นยังไงคันนี้สภาพแรกรับนะมีตรงไหนที่ผมชี้ให้ดูว่าจะต้องเก็บงานเก็บจุดไหนบ้างนะครับเพิ่งรับเข้ามาหนึ่งในร้อยต้องบอกเลยว่าสวยมากจริงๆนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับคุณผู้ชมแล้วดูภายในนะครับดูภายใน เอี่ยมมากนะครับภายในคือแบบกิ๊บกิ๊บเบาะนี่แน่นตึบนะหลังคงหลังคานะไม่มีคงไม่มีขุยเลย ควรเชื่อมากว่าไมล์สี่หมื่นสี่พันโลใครบอกผมตอนแรกผมก็ไม่เชื่อผมเจอหัวน็อตฝากระโปรงเข้าไปเนี่ยรถสิบเอ็ดปีน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยสนใจตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบนะครับถูกๆเลย สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือสองทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับบิว Vios มือสองพบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ พี่ๆหลายคนนะถามผมกันเข้ามาเยอะนะครับว่าคุณบิว Vios ราคาถูกๆอ่ะพวก Gen สองอะไรเงี้ยแสนกว่าๆแบบไม่เกิน สองแสน มีบ้างไหมนะฮะจริงๆผมต้องบอกว่าปกติแล้วนะครับไม่ค่อยได้เอาเข้ามาขายแล้วปัจจุบันนะครับแต่วันนี้นะครับมีให้มาดูหนึ่งคันนะเพิ่งรับเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับพอดีว่าไปเจอรถที่แบบว่าโคตรสวยหนึ่งคันมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันก็เลยแบบว่า อ่ะนะนะจัดมาหนึ่งคันนะครับให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ และสวยมากต้องบอกว่าสวยมากเป็นรถที่แบบว่า เป็น Vios Gen สองนะคุณผู้ชมคันนี้เป็นรุ่น J นะครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น J ปี สองพันสิบสาม นะครับเป็นรถที่ค่อนข้างจะสวยมากเดี๋ยวได้ดูกันผ่านคลิปนี้นะครับที่สำคัญคือเลขไมล์เนี่ย สี่หมื่นสี่พัน โลนะครับจริงๆเนี่ยต้องบอกว่า โหไมล์ สี่หมื่นสี่พัน โลใครจะเชื่อรถปีสิบสามถูกไหมพอมาเห็นสภาพรถนะพี่โอเค ใช่อ่ะผมว่ามันใช่อ่ะนะเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะครับเจ้าของเดิมดูแลดีมากมือเดียวจากป้ายแดงนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยเขาซื้อสดจากป้ายแดงมาเลยนะครับปัจจุบันนะชื่อสำเนาเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับมันก็จะเป็นมือเดียวจากของของเจ้าของเดิมมาเลยแล้วก็ขายต่อให้เพชรยนต์นะครับตรงนี้ก็ถือว่าสดๆเลยนะหัวน็อตฝากระโปรงที่ไม่เคยขยับเลยรถคันนี้ไมล์สี่หมื่นน่าจะจริงนะครับจริงๆเนี่ยผมไม่สามารถผมไม่สามารถการันตีด้วยคำพูดได้เพราะว่า รถปีสิบสามอ่ะผมเอาไปเข้าศูนย์เลยพวกนี้มันก็เช็คระยะมันมันแทบจะไม่เจออะไรแล้วผมพูดตรงๆนะแต่ทีเนี้ยพอเรามาดูภาพประกอบในเรื่องของสภาพรถนะครับโดยรวมนะพวกอ่าภายในเนี่ยกลับพาไปดูเลยอะ นะพวกภายในพวกกำมะหยี่ทั้งหลายหลังคาทั้งหลายเนี่ยดูดินะเบาะเนี่ยแน่นๆเลยนะครับคอนโซลคอนโซลสวยสะอาดกิ๊บกิ๊บเจ้าของเดิมเขาดูแลดีนะครับหลังคาเนี่ยพี่ๆดูนะถ้ารถใช้งานเยอะนะครับหลังคงหลังคาเนี่ยบางทีแบบว่าหลุดลุ่ยอะไรหมดแล้วนะบงเบาะนี่ต้องมีแบบสภาพแบบขุยขุยปุยปุยอะไรมันบ้างนะครับอันนี้คือแบบเดิมๆแน่นๆมาสวยๆแบบนี้เลยนะครับน่าจะไม่มีปัญหาในเรื่องของเลขไมล์นะโดยองค์ประกอบรวมๆแล้วอ่ะ ค่อนข้างจะเชื่อถือได้นะให้พูดตรงๆนะเพราะว่าหนึ่งเลยสภาพรถเนี่ยรวมๆนะครับไม่ช้ำเลยนะสำหรับรถปีสิบสามนะครับผ่านมาแล้วสิบเอ็ดปีนะรถคันนี้นะครับกับไมล์ สี่หมื่นสี่พัน โลเจ้าของเดิมแทบจะซื้อเก็บเลยด้วยซ้ำนะครับแทบจะไม่ได้ขับเลยนะไมล์ สี่หมื่นสี่พัน โลวันนี้ขายไม่แพงด้วยครับเอาไปเลยฮะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสดอ่าสดก็ได้ผ่อนก็ได้นะสำหรับคนที่สนใจนะครับอ่าถ้าเป็นจัดการจัดไฟแนนซ์นะครับเรทผ่อนก็อยู่ประมาณสัก สี่พัน กว่าบาทนะที่หกปีนะครับก็ถือว่าโอเคอะเรทไม่แรงสำหรับคนที่อยากได้รถสักคันหนึ่งไว้ใช้งานนะครับสวยมากที่สำคัญที่เป็นองค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่าไมล์น่าจะแท้เพราะว่าฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงเนี่ยรถปีรถสิบเอ็ดปีอะพี่ฝากระโปรงหัวน็อตไม่เคยขยับเลยอะพี่คิดว่าเป็นไปได้ไหมคันนี้ใช่ นะครับน็อตไม่เคยขยับเลยฝากระโปรงคันนี้ผมก็เลยมองว่าโอเคนะครับก็หนึ่งในร้อยนะครับที่ยังมีอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับสำหรับตัว Vios Gen สาม เลขไมล์หลักหมื่นนะครับและเป็นไมล์เนี่ย เดี๋ยวไปดูตัดสินใจเองดีกว่าให้พี่ๆตัดสินใจเองดีกว่าว่ามันสมเหตุสมผลไหมกับไมล์ สี่หมื่น โลนะครับกับสภาพรถแบบนี้นะครับมาสดร้อนๆยังไม่ได้เก็บริ้วเก็บรอยอะไรเลยดูพร้อมๆกันนะครับว่าเดี๋ยวมีชิ้นไหนเก็บบ้างนะครับอย่างแรกเลยไฟหน้านะเดี๋ยวขัดให้นะครับเนี่ยสภาพสดๆไฟหน้ามันก็จะเหลืองตามอายุการใช้งานนะฮะตรงนี้เดี๋ยวขัดให้ธรรมดาทั่วไปไม่มีปัญหาอะไรรถยังไม่ได้ล้างเลยนะยังมีฟงมีฝุ่นอยู่นะครับกันชนด้านหน้าไม่มีตำหนิอะไรให้เห็นที่จะต้องเก็บงานนะพี่นะดูจากริ้วจากรอยแล้วก็ล้างขัดสีปกติทั่วไปนะฝากระโปรงอย่างที่ผมบอกไปฝากระโปรงเนี่ย ล้างขัดสีอย่างเดียวนะครับฝากระโปรงเนี่ยตัวเขาเรียกว่าน็อตเนี่ยฝากระโปรงยังไม่เคยขยับเลยนะครับตัวกงตัวแก้มเนี่ยเดิมๆหมดเลยนะไล่เคาะได้หมดเลยทุกคันเนี่ย เนี่ยไล่เคาะได้หมดเลยบางๆแบบนี้นะครับโลโก้ วี วี ที ไอ เนี่ยเนี่ยก็ติดอยู่ครบถ้วนนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะพาดูรอบคันก่อนผิวพรรณรอบคันค่อนข้างจะสวยเดิมนะครับ คมกริบสีเทาดำนะครับด้านกันชนหลังเนี่ยมีให้เก็บงานนิดนึงก็ริ้วรอยนะมีถากมานิดหน่อยนะครับก็มีตรงไหนผมบอกมีนะตรงไปตรงมานะครับเนี่ยริ้วรอยมีถากบ้างเล็กน้อยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเอาไปเก็บ เก็บสีให้นะครับเก็บชิ้นกันชนหลังนะตัว ซุ้มล้อตรงนี้นิดนึงนะขัดสีได้ไม่มีปัญหาอะไรนะถือว่าโอเคเลยนะครับอ่ะลูกค้ามาดูรถพอดีเลยนะ อ่ะเดี๋ยวให้ลูกค้าดูรถก่อน อ่ะโอเคคุณผู้ชมครับมาต่อที่ด้านหลังกันต่ออ่ะลูกค้าดูเสร็จแล้วเมื่อกี้นี้นะชาวจีนครับแวะมารับชมไม่เฉยเขาก็เลยนิดนึงนะฮะอ่ะด้านซ้ายนะครับผิวพรรณด้านซ้ายไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่มีรอยขีดรอยข่วนอะไรนะครับกันศาสตร์ตรงนี้มันหมดอายุการใช้งานแล้วเดี๋ยวผมแกะแล้วก็ติดอันใหม่ให้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะฮะก็ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะพี่นะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเก็บริ้วเก็บรอยรายละเอียดที่ผมแจ้งไปให้นะไฟหน้าก็ขัดปกติทั่วไปนะครับก็สวยเลยนะภายในมาดูต่อนะกระจกเนี่ยเดิมทุกบานเลยนะกระจกหน้าเนี่ยโตโยต้านะครับเดิมแท้ทุกบานเลยเจ้าของเดิมดูแลดีพี่มือเดียวเลยนะ นะมือเดียวเลยเป็นผู้ชายนะครับเจ้าของเดิมเป็นผู้ชายนะครับเป็นชื่อบุคคลนะครับเจ้าของมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับเป็นซื้อสดจากป้ายแดงมาคันนี้นะครับ คิว ซี Part เนี่ยก็พวกการเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันคงน้ำมันเครื่องเนี่ยเขาก็เปลี่ยนถ่ายของเขาตามปกติทั่วไปนะโอ้นี่เพิ่งจะเข้าเพิ่งจะเข้าศูนย์ไปด้วยนะพี่นะเนี่ยเข้าศูนย์ไปตอนไมล์ สี่หมื่นสามพัน โลนะครับนี่เข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายของเหลวไปนะไปอีกรอบหนึ่งก็ตอนนี้เลยนะครับอันนี้จริงๆมันถึงรอบแล้วแต่ไมล์มันยังไม่ถึงนะครับมันครบแล้วมันครบรอบแล้วแต่ไมล์เลขไมล์มันยังวิ่งมาไม่ถึงนะตรงนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรแต่ก็เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายจากของผมไปอีกทีนึงนะถือว่าโอเคนะมีการมีการการันตีอะไรพวกนี้เพิ่มเติมเข้าไปนะครับถือว่าโอเคเลยนะรวมๆนะครับเนี่ยผิวพรรณนะน็อตเสาบีนะครับเดิมๆแผ่นเพจนะครับไม่ลอกไม่ถลอกสวยพี่คันนี้นะครับในขณะที่ผมยังไม่ได้ล้างทำอะไรเลยนะก็ถือว่าแบบกิ๊บกิ๊บเลยนะครับโครงทรงโครงสร้างต่างๆอ่ะไล่ดูให้นะครับเนี่ย ดูนะประตงประตูเห็นไหมเม็ดองเม็ดอาร์คมกิฟสีเนี่ยจับไปไม่เป็นเปลือกส้มสีเป็นเนื้อเดียวกันเลยปกติทั่วไปเลยนะครับสวยพี่เป็นหนึ่งในร้อยที่ต้องบอกว่ายังคงมีให้เห็นอยู่สำหรับ Vios ตัว Gen สองนะครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น J นะคันนี้เป็น เอ บี เอส นะเป็นมีเบรก เอ บี เอส เรียบร้อยนะครับมันจะมีตัว J จะมีสองตัวมันจะมีตัวที่มีที่ไม่มี Airbag ที่ไม่มีเบรก เอ บี เอส นะครับคันนี้มีเบรก เอ บี เอส มี Airbag คู่หน้าให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็ถือว่าคุ้มๆเลยในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับถ้าเอาไปผ่อนก็อยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทที่หกปีนะก็ถือว่าโอเคนะรวมๆจะสดก็ได้จะผ่อนก็ได้แล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่สะดวกเลยนะใครจะเอาไปผ่อนแบบว่าผ่อน จะซื้อไปให้ญาติผู้ใหญ่ที่ต่างจังหวัดใช้อะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับให้คนงงคนงานใช้ได้เหมือนกันนะไล่รถสวยๆแบบนี้ไปใช้เลยนะเจ้าของเดิมเขาถนอมมาดีเรียกว่าอนุรักษ์นิยมดีกว่าผมพูดแบบนี้ดีกว่านะครับถือว่าโอเคเลยเดิมๆหมดเลยนะครับอ่ะสวยงามนะตะคงตะเข็บเม็ดอาร์ก็ไล่แกะให้ดูได้ปกติทั่วไปนะไมล์สี่หมื่น สี่หมื่นกว่าโลอ่ะประมาณ สี่หมื่นสี่พัน โลนะครับเดี๋ยวมาเก็บแล้วกัน อ่ะเนี่ยเดิมๆเนี่ยไล่เช็คได้นะครับเนี่ย ไล่แกะได้นะนี่เดิมๆแบบนี้นะครับสีผิวพรรณงดงาม นะครับไล่แกะได้หมดเลยทั้งคัน ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังต่อนะเบาะด้านหลังก็แน่นๆนะแน่นๆเลยไม่มีรอยจงรอยเจิมอะไรนะหลังคงหลังคางดงามมากนะครับสำหรับ Vios ตัว Gen สอง คันนี้นะครับอ่ะมาดูด้านหลังนะเดี๋ยวผมแกะฝาท้ายให้ดูเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับตัว J นะมีโลโก้ Vios มีโลโก้ตัว J ให้ครบแบบนี้นะครับกระจกหลังเดิมแท้ Toyota เหมือนเดิมนะครับอ่ะฝากันชนหลัง เดี๋ยวไปล้างขัดสีทั่วไปนะครับนี่หัวน็อต เดิมๆไม่มีขยับ นะครับน็อตเดิมๆไม่มีขยับซีลนี่เล็บจิกเข้าเห็นไหมฮะซีลเดิมๆฝาเดิมๆสวยงามมากพี่คันนี้นะใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีนะครับใครที่แบบว่าหารถเล่นในงบประมาณนี้นะครับเนี่ยโครงสร้างด้านหลังนะครับตะคงตะเข็บเม็ดเอาเม็ดอาร์คเดิมๆหมดเลย นะครับงดงามมากพี่ใครสนใจนะครับรีบติดต่อมานะครับผมมีแค่คันเดียวนะราคาแบบนี้นะครับรถสวยๆแบบนี้นะครับมันไม่ได้มีกันเข้ามาบ่อยๆเรียกว่า item rare แล้วก็ว่าได้นะครับได้สภาพรถที่แบบว่ากริบกริบขนาดนี้ไมล์สี่หมื่นโลนะครับ โอ้โหไม่รู้จะพูดไงนะหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันพี่โทรมาเบอร์โทรหน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับนี่ซีด้านหลัง นะครับเดิมๆอ่ะนะประมาณนี้ นะครับแผงตั้งท้ายทั้งหลายมองเห็นไหม ผมเบี่ยงให้นี่ แผงตั้งธงแผงตั้งท้ายนะครับ นี่ เดิมๆ นะครับมีฟงมีฝุ่นบ้างทั่วไปเนาะเพราะว่า อ่า ผมยังไม่ได้ล้างเลยทำอะไรเลยนะครับเพิ่งเอาเข้ามาแล้วก็ถ่ายให้ดูเลยมีตรงไหนก็บอกว่ามีนะริ้วรอยที่จะต้องเก็บงานนะครับ ก็มีตรงไหนบอกมีหมดนะอย่างตรงเนี้ยมุมเนี้ยผมก็บอกไปแล้วชี้ให้ดูแล้วเดี๋ยวเราต้องเก็บงานอ่าเก็บสีกันชนหลังให้นะขัดทรงขัดสีให้ทั่วไปนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ถือว่าโอเคสวยเลยสำหรับตัวอ่า Vios Gen สองนะ หนึ่งจุดห้า รุ่น J คันนี้นะครับเนี่ยตรงซีลเดิมๆแบบนี้ นะครับงดงามนะงดงามถือว่าโอเค นะครับมือเดียวจากป้ายแดงนะครับเจ้าของเดิมซื้อสดมาเลยนะครับนี่เม็ดองเม็ดอาร์ค คมคมกิ๊บกิ๊บแบบนี้ อ่านะครับค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับเรียกว่าสภาพสมบูรณ์เจ้าของเนี่ยเขาดูแลรักษาดีมากนะครับรถ แทบจะไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะครับก็จะมีบางอย่างที่มันสึกหรอตามธรรมชาติผมก็เปลี่ยนให้นะไฟหน้าอย่างเงี้ยนะล้างขัดสีขัดฉวีวรรณให้นะครับกาบประตูอะไรทั้งหลายนะก็สภาพสมบูรณ์นะครับนี่ เดิมๆน็อตไม่มีขยับนะครับสติกเกอร์ลมยาง สวยๆเลยนะครับนี่ ไล่เช็ครถให้ดูนะแผงประตูนะครับมีฟงมีฝุ่นบ้างนะตามธรรมชาตินะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ล้างอะไรที่เหลือก็เดิมๆนะครับประตงประตูซีลประตูทั้งหลายเนี่ยเนี่ยเล็บจิกเข้าไป นะครับปกติทั่วไปเลย นะมุมประตูทั้งหลายเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับประมาณนี้นะครับภายในเอี่ยมๆตามที่ผมบอกเดี๋ยวขึ้นมาบนตัวรถสตาร์ทเครื่องให้ดูกันนิดนึงนะเหยียบ อ่ะนี่นะครับดูเลขไมล์นะครับ สี่หมื่นสี่พัน โลคุณผู้ชม สี่หมื่นสี่พัน โลสตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับสำหรับ Vios นะฮะ หนึ่งจุดห้า รุ่น J คันนี้ปี สิบสาม นะครับเบรก เอ บี เอส มีนะครับแอร์แบ็กคู่หน้ามีนะครับเครื่องเสียงวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ของเดิมๆหมดเลยอ่ะนะครับนี่เปิดได้เพลง ฮะแอร์เย็นเพลงเพราะ โอเคไหมคุณผู้ชม ประมาณนี้นะครับแอร์ก็อนาล็อกทั่วไปนะนี่แอร์เย็นปกติทั่วไปเลย นะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะคันนี้ใครสนใจอยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ถือว่าไม่แรงนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าห้องเครื่องกันต่อตามที่ผมบอกต้นคลิปเนี่ยหัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยนะครับเดี๋ยวดูกันต่อนะอย่าเพิ่งกดปิดนะครับจะได้เห็นชัดๆสำหรับคนที่สนใจนะฟรีดาวน์ผ่อน สี่พัน กว่าบาทนะครับหกปีนะ สี่พัน ห้าพัน บาทประมาณนี้นะครับ สี่พัน กว่าๆนี่แหละนะครับใครสนใจเนี่ยก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันก่อนนะครับจะได้ดูว่าพี่ประกอบอาชีพอะไรนะอ่าจริงๆออกได้ทุกอาชีพแหละนะครับแต่ก็ต้องมาดูเงื่อนไขกันนิดนึงนะครับว่าแต่ละอาชีพเนี่ยเงื่อนไขไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อครับหน้าห้องเครื่องเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับมามาดูกันนะครับมาดูกันต่อในเรื่องของหน้าห้องเครื่องนะยังไม่ได้ล้างความสะอาดครับเครื่องยนต์ครับเป็น วี วี ที ไอ นะครับเป็น วี วี ที ไอ นะเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเกียร์ออโต้สี่ speed นะครับยังไม่ใช่เกียร์ ซี วี ที นะสำหรับตัวโฉม Gen สองนะครับดูหัวน็อตก่อนอันดับแรกนี่ เป็นไงฮะคุณผู้ชมของแท้นะครับของแท้เลยหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเลยนะนี่สติกเกอร์มอกตาปั๊มโตโยต้าของเดิม กิ้งๆบางๆแบบนี้นะครับหัวน็อตแก้มหัวน็อตคานเดิมๆหมดเลยเนี่ยดูคุณผู้ชมนะครับเบ้าโช้คเดิมๆนะเม็ดองเม็ดอาร์ไม่มีตะคงตะเข็บไม่มีขยับนะครับงดงามมากคุณผู้ชมสำหรับคันนี้นี่ สวยๆนะครับหัวน็อตแก้มหัวน็อตคานเดิมๆหมดเลย อ่ะ สวยไหมคุณผู้ชมนี่นะครับงดงามมากสำหรับตัว Vios นะครับ อ่ะประมาณนี้ โครงทรงโครงสร้างทั้งหลายนะเครื่องยนต์เดินนิ่งๆ อ่า นะมีฟงมีฝุ่นบ้างตรงนี้เดี๋ยวผมล้างทำความสะอาดห้องเครื่องให้อยู่แล้วนะครับให้ดูสภาพโดยรวมคุณผู้ชมไมล์สี่หมื่นไม่เกินจริงนะครับไมล์สี่หมื่นไม่เกินจริงหลายๆอย่างมันบ่งบอกได้สภาพรถนะครับภายในนะเป็นเบรกแป้นคันเร่งนะครับกำมะหยี่ทั้งหลายนะหลังคงหลังคานะครับฝาโปร่งเนี่ยน็อตไม่เคยขยับเลยแต่ละจุดเนี่ยน็อตเนี่ยตามที่ หลักการมือสองที่ต้องดูเนี่ยนะฮะไม่มีขยับทั้งตัวเดียวนะครับสมเหตุสมผลนะครับกับเลขไมล์สี่หมื่นสี่พันโลนะราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทกับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น J ปี สองพันสิบสาม ครับเป็นตัว เอ บี เอส นะครับมีเบรก เอ บี เอส ให้มีอ่า แอร์แบ็กให้เรียบร้อยแล้วนะครับขับขี่ปลอดภัยแน่นอนสำหรับใครที่สนใจคันนี้อยู่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่คุ้มเลยหนึ่งในร้อยนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยจะมาหารถ Vios ตัว Gen สอง สภาพแบบนี้ยากแล้วนะครับใครที่มีงบประมาณนี้นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน เนี่ยนะงบไม่เกิน สองแสน เนี่ยแล้วอยากได้รถไว้ขับไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะคันนี้น่าสนใจมากนะครับก็ตามไปนะครับโทรมาได้เลย ศูนย์ แปด ห้า ห้า สามห หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับผมบิวเวชยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับยินดีให้บริการสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ